พิกัดนี้ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ นิสิตอาสาสมัครนายสัตวแพทย์ เขาก็ออกหน่วยให้บริการฟรีแก่เกษตรกรในพื้นที่น้ำท่วมค่ะ แม้ว่าจะเป็นผู้ประสบภัยมาก่อน เพราะมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ถูกน้ำท่วมเช่นกันค่ะ แต่อาสาสมัครคณะสัตวแพทยศาสตร์ค่ะ ร่วมกับเครือข่ายและทีมงาน Dr.VET ยังร่วมกันแข่งขันลุยน้ำออกให้บริการแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงปศุสัตว์ โดยเฉพาะโคกระบือที่มีมูลค่าสูง ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม พวกเขาก็ออกช่วยตรวจสุขภาพค่ะ แจกอาหาร สุนัข แมว เป็ด ไก่ แล้วก็แจกจ่ายรองเท้าบูทไว้สำหรับใส่ลุยน้ำเพื่อป้องกันโรคต่างๆ เช่นโรคฉี่หนู แล้วก็ให้คำแนะนำในการดูแลสัตว์ช่วงน้ำท่วมด้วยค่ะ
ครับวันนี้ เรามาทำอะไรกันครับ
โอ้วันนี้ก็มาพอดี ในพื้นที่มหาสารคามเรารอบๆอำเภอเมืองกับอำเภอกันทรวิชัย มีน้ำท่วมครับ ก็ทาง คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามก็เลยนะครับร่วมกับนะครับเครือข่ายนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะครับที่ได้รับ ประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวเราจะมาเน้นช่วยในพวกกลุ่มสัตว์นะครับโดยเฉพาะวัวควายนะครับ วันนี้ก็เลยพากันครับพาน้องๆนะครับออกมานะครับ ช่วยเหลือเท่าที่นะครับ ทางคณะและก็เครือข่ายสามารถช่วยได้นะครับ วันนี้ก็จะมีเป็นพวกเวชภัณฑ์นะครับ อาหารนะครับ แล้วก็แร่ธาตุนะครับ มาให้สำหรับวัวควายที่ต้องอพยพขึ้นมาชั่วคราวนะครับหนีน้ำท่วมอยู่นะครับณตอนนี้ครับผม